สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับมาตรา 4 แห่งพรบความปลอดภัยปี 2554 นะครับบอกไว้ว่า ความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน หมายความว่าการกระทำหรือสภาพการทำงานซึ่งปลอดจากเหตุ อันจะทำให้เกิดการประสบอันตรายต่อชีวิตร่างกายจิตใจ หรือสุขภาพอนามัย อันเนื่องจากการทำงานหรือที่เกี่ยวข้องจากการทำงานปลอดจากเหตุนะครับปลอดจากเหตุหรือสภาพ อันที่เป็นอันตรายต่อชีวิตร่างกายจิตใจ หรือสุขภาพอนามัยครบเลยนะครับ ชีวิตร่างกาย จิตใจ สุขภาพอนามัย ซึ่ง ตอนที่เราทำงานหน้างานจริงๆเนี่ยเราจะเห็น 3 อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับก็คืออะไรครับชีวิต ร่างกาย สุขภาพอนามัยนะอันเนี้ยเราเวลาเราไป observe หน้างาน เวลาเราไปทวนสอบหน้างานทำ safety patrol หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ3อย่างเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจน เช่น อันตรายที่เกิดกับร่างกายอะไรครับต่อชีวิต คนงานไม่ใช้ PPE ที่ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพหน้างาน ไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย อันเนี้ยมันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายและชีวิตทีนี้เราวิธีการป้องกันเราก็จะมีระเบียบมีข้อปฏิบัติมี procedure ต่างๆนะครับให้ผู้ปฏิบัติงานปฏิบัติตามอยู่แล้ว ทีนี้อันตรายต่อสภาพจิตใจ อันเนี้ยบางครั้งบางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้กล่าวถึงมากมายเท่าไหร่นักมันมีอะไรบ้าง มันเป็นเรื่องของจิตวิทยา เป็นเรื่องของจิตสังคม หรือเป็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวที่มีผลกระทบกับจิตใจ สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวที่มีผลกระทบกับจิตใจมีอะไรบ้างนะครับ มีก็อาจจะมีเรื่องของเพื่อนร่วมงาน เรื่องของเจ้านายนะ เรื่องของลูกน้อง เรื่องของใครก็แล้วแต่นะครับที่มามีผลกระทบต่อสภาพจิตใจของคนคนนั้นนะครับ ที่อาจจะเกี่ยวเนื่องไปกับเรื่องของความปลอดภัย เช่น ถูกบังคับให้ใช้ PPE ที่ไม่เหมาะสม ยกตัวอย่างนะครับ แค่ยกตัวอย่างเนาะ บางคนบอกว่า ช่างต้องใส่แว่นตา นิรภัยตลอดเวลานะ แต่ปรากฏว่าเอาแว่นตาอะไรก็ไม่รู้มาให้ใช้ เป็นแว่นตานิรภัยแหละ แต่ว่ามันเก่าแล้ว มันเก่า มันเคลอะ มันไม่โอเคแล้วอะแต่ว่าถูกบังคับให้ใส่นะ ก็ต้องใส่นะ พอใส่ไปแล้ว มันก็ทำงานได้ไม่ถนัด มองไม่เห็น ไม่ชัดเจนนะครับ แต่ก็ต้องใส่ เพราะถ้าไม่ใส่เนี่ย ก็จะถูกตำหนิว่ากล่าวนะ ถูกสั่งหยุดงาน เบรกงาน อะไรก็ว่าไป มันก็เลยมีผลกระทบต่อสภาพของจิตใจนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไง เราก็ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ต้นเหตุคืออะไร แว่นตามันไม่เหมาะสม นะ ก็ต้องไปหาวิธีในการที่จะเปลี่ยนแว่นตาที่มันเหมาะสม แล้วก็สมบูรณ์ให้กับผู้ปฏิบัติงานต่อไป ในด้านจิตใจอื่นๆ อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นเรื่องของจิตวิทยาสังคมนะ มนุษยสัมพันธ์กับคนที่อยู่รอบข้างนะครับ ผู้ปฏิบัติงานบางคนนะครับ เขาจะมีเรื่องของสภาพจิตใจที่ไม่โอเคเท่าไหร่ ถ้าเราสังเกตไปถึงเบื้องลึกจิตใจเขาจริงๆนะ เราสังเกตดูว่าเขามี อารมณ์ที่ เหงาหงอยไหมเขามีความเศร้าไหมบางคนนี่ เราแสดงออกได้เราสังเกตสีหน้าเนี่ยเราก็จะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าคนคนนี้กำลังมีความรู้สึกภายในจิตใจยังไงเช่นบางคนเนี่ยคิ้วขมวดตลอดเวลาบางคนหน้าเศร้าตลอดเวลาบางคนทำเหมือนกับชีวิตอมทุกข์อยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็เป็นเรื่องของสภาวะจิตใจนะที่จะเป็นอันตรายต่อสภาวะจิตใจทีนี้เราไม่รู้หรอกครับว่า สภาวะจิตใจของเขาเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากที่ทำงาน หรือว่าจากที่บ้านจากนอกงานมานะสิ่งที่เราจป.อย่างเราทำได้ก็คือการส่งเสริมสภาพจิตใจของผู้ปฏิบัติงานให้มี สภาพจิตใจที่ดีด้วยอะไรครับด้วยคำพูดนี่แหละ เรื่องของ Morning Talk ใช่ไหม Morning Talk Toolbox Talk หรือว่าการแนะนำความปลอดภัย ต่างๆนะครับคือเวลาผมทำ Safety Talk เนี่ยไม่ว่าจะเวทีไหนเนี่ยนะผมก็จะหาโอกาสที่จะเสริมเรื่องของการ motivate การให้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในการทำงานนะสิ่งหนึ่งที่ผมพูดอยู่ประจำก็คือ8 8 8นะ38ชีวิตเราอยู่38ใช่ไหมครับผมจำมาจากไหนผมจำไม่ได้แล้วผมอ่านหนังสือเยอะนะครับ8 8 8 8แรกคือเราทำงาน ใช่ไหมครับ8ที่2คือเราพักผ่อน นะ8ที่3คือเนี่ย8ที่3เนี่ย สำคัญนะ8ที่3เราจะหาอะไรให้กับชีวิตเราจะทำอะไรให้กับชีวิตถ้าชีวิตเรามันมีอะไรที่มากระทบจิตใจเรามากนะครับเราลองไปเอา8ที่3เนี่ยไปนั่งทบทวนพิจารณาดูว่าเอ๊ะตอนเนี้ยทำไมเราเศร้า ตอนเนี้ยทำไมเราอมทุกข์ตอนเนี้ยทำไมชีวิตเรามันมีปัญหา นะก็เอา8ที่3เนี่ยไปคอยคิดพิจารณาแก้ไขนะครับบางคนเอา8ที่3ไปทำ OT นะถามว่าทำ OT มันดีไหมมันก็ดีนะถ้ามองในมุมดีก็คือมันได้เงินเพิ่มนะถ้ามองในมุมไม่ดีก็คือมันขโมยเวลาชีวิตเราไป อีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง นะได้เงินเพิ่มแล้วมีความสุขไหมมีความสุขก็โอเคนะครับถ้าได้เงินเพิ่มแล้วเงินยังไม่พอใช้อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ไม่โอเคนะอันนี้คือเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะพูดคุยกับผู้ปฏิบัติงานที่เขามีสภาพจิตใจที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราไม่รู้หรอกครับว่าคนเนี้ยบางคนหน้ายิ้มตลอดแต่ข้างในใจเขาก็คงจะมีเรื่อง ทุกข์ใจอยู่นะครับมีกันทุกคนนั่นแหละบางคน อาจจะไม่ต้องปั้นหน้ายิ้มอาจจะแสดงสีหน้าอย่างชัดเจนเนี่ยเราก็พยายาม หาวิธีการนะครับผมไม่บอกว่ามันต้องมีวิธีนู้นนี้นะผมบอกว่า หาวิธีการนะที่จะทำให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยเขามีสภาพจิตใจที่มันดีขึ้น ตามลำดับนะตามความสามารถตามกำลังของเรานะผมไม่ได้บอกว่าเราจะไปเปลี่ยนจิตใจใครได้ ง่ายๆนะครับที่สำคัญคือจิตใจของจป.เองต้องดีก่อนนะครับ ต้องทำจิตใจของเราให้ดีก่อนนะเราถึงจะไป motivate ให้คนอื่นได้เราถึงจะส่งพลังใจตัวนี้ให้กับคนอื่นได้งั้นคนที่อยู่รอบข้างเราเขาจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ย safety คนนี้จป.คนนี้มีสภาพจิตใจที่โอเคนะและสามารถที่จะ เผื่อแผ่ ความเป็นผู้มีสภาพจิตใจที่โอเคเนี่ยไปสู่บุคคลรอบข้างได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของมาตรา 4 นะครับ ความปลอดภัยอาชีวอนามัย สภาพแวดล้อมในการทำงาน การกระทำสภาพการทำงาน อันจะปลอดจากเหตุอันเกิด การประสบอันตรายจากต่อชีวิตร่างกายจิตใจหรือสุขภาพอนามัย ก็เอาเนื้อหาเนื้อความในเรื่องของจิตใจนะครับ มาขยายความให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก็หวังว่าจะได้อะไรบ้างจากคลิปนี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ